แผนที่เป็นภาษา Finnish อ่านไม่ออกค่ะ Where we are นี่นะคะ เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ่ายรูปให้ลูกๆ
Mä menen ihan täysin. Mutta muistaisi se jätkä.
ดีมากเลยค่ะทุกคน มีที่ทำบาร์บีคิวไส้กรอกด้วยนะคะทุกคน เดินป่า น่าจะเป็นทางเดินกลับหรือเปล่านะคะ ดอกไม้ป่าค่ะ นะคะ พาชมใกล้ๆค่ะ สวย บายบาย บายบาย สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone Hei hei moikka สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเมย์วันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเดินป่าด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ข้างนอกประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าค่ะทุกคน ไปด้วยกันค่ะวันหยุด วันนี้เด็กๆมาอยู่ด้วยนะคะ ค่ะ ไปเจอกันที่ป่าเลยค่ะ ทุกคนเมย์มาถึงแล้วค่ะ ขับรถจากบ้านไม่นานค่ะ แป๊บเดียวประมาณ สี่ห้า นาที เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่เราจอดรถไว้ตรงนู้นนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ ก็มีคนมาเดิน มีรถเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ อากาศดีค่ะทุกคน Baby you see map map
Aa,
นี่นะคะ เราเดินเดินไปตรงนี้ค่ะ
Kato, kun me oltiin Joensuun Jättimäessä, niin se pulkkasin mun pepun pois, niin mä kierin niinku kukkaseikkoja siitä.
ค่ะ แดดแรงมากเลยค่ะทุกคน แต่ก็มีลม
Mitä tässä ihan Jättimäessä.
นิดหน่อยค่ะ ลมเย็นๆบรรยากาศนะคะ
Ja tuolta kukkulalta, kun
ไปเดินป่ากับเราค่ะ
tuolla toi kukkula, niin siellä. Niin, me mentiin siitä.
นี่นะคะ แฟนบอกว่าไปทางนี้ <laughs> แฟนมาครั้งแรกค่ะ
Ja Joensuussakin oli se vaarallinen.
มาครั้งแรก
Missä mä menin. Ja aamu Joensuussa oli se ihan
นี่ค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อืม มีเวทีด้วยค่ะทุกคนตรงนี้
Ja mennään varmaan etsisaunaa tänne laittaa.
Baby Map
No se on raptori
เราไปดูแผนที่กันนะคะ ว่าเราจะเดินตรงไหน แต่น่าจะไม่ต้องไม่เดินเยอะอะค่ะ วันนี้เด็กๆมาด้วย
Muistatko sä, kun me oltiin koko ajan
นี่นะ คะ
niissä polkia tälle seisomassa ja ohjaa?
แมป แผนที่เป็นภาษาฟินนิชอ่านไม่ออกค่ะ Where we are นี่นะคะ
Täällä on
เราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวให้แฟนพาไป <laughs> อื
Tässä
ม
V C. Ja tässä on niin portaat, portaat.
อืม
Minä portaat. Tuossa on pikku portaat.
อืม
Niin on ne portaat, mistä me kiivettiin ylös. Minä portaita äiti.
ไปกันค่ะทุกคนเตรียมขนมแล้วก็น้ำมาด้วยค่ะ
Tuo portaat.
เผื่อเด็กๆหิว ในป่าอากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ <laughs> สองสาว มีห้องน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ห้องน้ำค่ะ
Ei.
ยอเวซา เวซาห้องน้ำ
Kato sen ovea avaa.
เวเซ <laughs> เวซา อ๋อ เวเซ <laughs> นี่นะคะ ไปค่ะ อยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะคะวันนี้ <laughs> Go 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 Go
Ice cream, isi maksaa.
อ่า Isi maksaa ice cream. โอเค ถือว่า
Isi maksaa jäätelö.
Jäätelö Jäätelö
Isi maksaa.
Joo, isi maksaa. ลูกสาวบอกว่าพ่อจะซื้อไอศครีมให้หลังจากเราเดินป่าเสร็จนะคะทุกคน <laughs>
Se.
มีเด็กๆมาเดินด้วยค่ะ เด็กๆ
Me taas etsitä sitä. Niin. Milloin taas otti?
ในป่าเย็นมากเลยค่ะ แต่ก็ใส่เสื้อ <laughs> กันไว้ค่ะ กัน รังสี ยู วี ที่นี่ก็ รังสี ยู วี แรงมากเลยค่ะทุกคน
Joo, niin, mutta kun tässä oli liito-orava, niin miksi se oli se on alamäki ollut?
ร่มรื่น
Ootas me
ต้นบลูเบอร์รี่เยอะเลยค่ะ แต่ยังไม่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อน
Jalat toimii vielä niin hyvin.
ว่ามีลูกไหม ติดลูกไหม
Ei mua vaan mitä suojaisia kasveja.
ยังไม่เยอะนะคะทุกคนมาดูแล้วยังติดลูกไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเป็นป่าที่
Mitä kivaa täällä on? Oranssi tähtiä.
ไม่ค่อยเยอะค่ะ ดูแล้ว
Joo. Niin ollaan aavikossa. Siellä on kuuma, niin me ollaan aavikossa.
ข้างหน้าน่าจะเป็น เป็นกระท่อมค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูกระท่อม จุดพัก นะคะ แวะพัก ตรงข้างล่างจะเป็นคลองน้ำค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูคลองน้ำก่อน อ๋อ มีดอกบัวด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่พาดู เห็นเป็นต้นบัวแต่ไม่มีดอก น่าจะยังไม่โผล่ นะคะ นี่ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ป่า <laughs> สวย สวย นะคะ ไปดูกระท่อมกัน จุดพัก นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีจุดทิ้งขยะด้วยนะคะ ป่า ร่มรื่นสะอาด ลูกสาวเรียก วิดีโอ take video <laughs> you can say something.
Viidakko
<laughs> ว้าว คือว่า
Täällä on viinapullo.
นี่นะคะเจอ
Siinä lukee ihan viina.
คนฟินมา อุ๊ย เดินป่าด้วยค่ะ ถ่ายรูปให้ลูกๆ
Mä menen ihan tänne, mutta muista isi se jätski.
ดีมากเลยค่ะทุกคน มีที่ทำบาร์บีคิวไส้กรอกด้วยนะคะทุกคน เดินป่า ดี
Tuolla oli Farmensaa, mä menen takas.
Siellä on kyllä vähän viileämpi kyllä.
นี่นะคะ เดี๋ยวไปพามาชม เป็นคลองน้ำ มีบัวด้วยค่ะทุกคน พ่อลูกดื่มน้ำกันค่ะ มีคนฟินมาเดินด้วยค่ะ มาเดินป่า
Lähtee kyllä aika hyvä. Se on parin kilometrin lenkki. Ihan hyvää po- po- polkua kulkee sieltä.
เดินไป
Tämä on se liito-orava.
เดินมาสักพักก็เจอ จักรยาน ที่เดิมหรือเปล่า เหมือนที่เดิมที่เราเดินมาเลยค่ะทุกคน <laughs> น่าจะใช่ เดินอ้อมมา It's the same page.
Alusta, tää on se, missä me aloitettiin.
เดี๋ยวเดินไปทางนี้ค่ะ
Kesä.
นี่เป็นห้องน้ำ ลูกสาวไปห้องน้ำค่ะ
Samurai miekka kuulostaa eteen.
ตามมาค่ะ
Tämä oli lehti.
Aa, miksi te kuulutte rapi?
No kun mä näin. Tippu.
Mä löysin samurai-miekan. Opa. Samurai-miekka ottaa hämähäkki seiti tätä pois. Joo, mulla on auttaja. Ja mä oon pomo.
<laughs> ทุกคนไปเจอบันไดด้วยค่ะ ลูกสาว <laughs> ตุเล่ตุเล่ เจอบันไดลงไปข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน น่าจะเป็นน้ำ Baby we can go Baby we can go We can go look at <laughs> ไปค่ะ
Kenen?
Punainen täplä. Punainen täplä.
เดี๋ยวลงข้างล่างตรงนี้ค่ะ
Täälläkin on nyt. Tällä kertaa nyt kuka sanoi heti
เขาน่าจะเพิ่งทำถนนค่ะ เห็นเอาทรายมากองไว้ เดี๋ยวเราเดินลงไปนะคะ มีบันไดค่ะ ทุกคนเมย์เป็นหวัดค่ะ อากาศร้อนเมื่อวานร้อนมาก ไปเที่ยวบ้านพี่คนไทยนะคะ ร้อนแล้วทีนี้ก็เปิดหน้าต่างนอนค่ะ ตอนกลางคืนน่าจะเย็นๆค่ะ เราก็ไม่รู้สึกพอตื่นขึ้นมา ก็เป็นหวัด
Näillä meillä
นี่นะคะ ข้างล่างเป็นน้ำค่ะ
Edessä ja sanoi niille
น่าจะเป็นทางเดินกลับหรือเปล่านะคะ เขากำลังทำถนนค่ะ เห็นที่ตรงรถตรงนี้ด้วย ทำถนนทางเดิน
Joo, mutta kun mä
นี่ค่ะ เป็นคลองน้ำค่ะ นี่ค่ะรถ รถขนอิฐ ไม่ใช่อิฐค่ะ เป็นอะไรอะ ก้อนหินมาทำทางเดิน ข้างหน้าเจอดอก ดอกไม้ป่า นี่นะคะ พาชมใกล้ๆค่ะ สวย สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ป่า แฟนค่ะ เดินต่อนะคะนี่จุดมาร์กนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วค่ะ ถามว่าเป็นทางกลับไหม แฟนไม่รู้ แฟนเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ไม่รู้จะหลงกันไหมคะ <laughs> หลงป่ากันไหมวันนี้ ไปค่ะ เดินด้วยกัน ทุกคน คลองน้ำค่ะไปค่ะ เดินไปทางนี้กัน
Nei.
นี่ค่ะ ทุกคน เราทำทางนี้นะคะ ที่ ที่เราเห็นนะคะ เอาหินมาปูให้เป็นทางเดิน เอ๊ะ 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 ดื้อมากเลยนะคะ อะลา อะลา อามา อะลา
Nei.
<laughs> โย ปูนายแนน
Punainen.
สีแดงค่ะ ลูกสาวบอก
Keltainen.
เกลียวตายแนน สีเหลือง
Punainen.
อืม
Mutta kun sitä suostat, niin olisi silloin tätä.
อืม ทางลงชันมากค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ไปกันค่ะ
Siis se teki tällaiset kerrokset.
ตอนนี้ประมาณเที่ยง
Koska yleensä näissä portaissa mennään ylöspäin.
กำลังจะบ่าย โมงค่ะ เที่ยงกว่าๆ
Mutta ei ne ikinä ole jyrkät, jos menee ylöspäin.
ร่มรื่นมากเลยค่ะ
Nyt tuli jyrkkä portas. Nyt jatketaan. Tämä on kuninkaallinen reitti.
Go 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 go.
Minä opettaja.
Joo, sinä opettaja.
Vihreää. Me ei...
Vihreä.
Mm.
ฮะ
Kaunis.
Kauniit, joo. Kaunis. สวยค่ะทุกคน ลูกสาวบอกสวย
Me ei. Go, go.
นางจะวันนี้จะเป็นครูนะคะ ครูสอนภาษาฟินนิช <laughs> วันนี้เรามาเรียนเรื่องสีกันนะคะ
Me ei.
Joo, kaunis.
Kaunis.
Kaunis. สอนมาตามทางเลยค่ะทุกคน
Me, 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 me. Punainen.
อ่า ปูนายแนน ไปกันค่ะ
Missä on? Amanda, huolehdi meistä. Joo, ja huolehdi sun oppilaasta. Jos pitää varoittaa, niin mä varoitan sun oppilasta. Kato, nyt on tällainen punainen. Ja mä varoitan sun oppilasta, että se pysyy loikalla.
Lintu. เอามา
Onpa kiva reitti.
Lintu.
Lintu. Lintu. Koiran kakka.
<laughs> Paljon lintu.
Paljon lintuja.
Lintuja. นก เสียงนกเยอะมากเลยค่ะทุกคน
Mutta Allu, jos sun oppilas karkaa, niin mä sanon sille.
Miksi karkaa?
Kun mä olin hyvä opettaja. No jos se vaikka on kaukana susta. No ei se näytä kyllä olevan kaukana. Niin, mutta se katsoo vaan kännykkää ja hidastelee.
Mitä sun
Kiva paikka. Hei!
ทุกคนมาค่ะ ดอกไม้สวยมาก
Mun pitää eka.
Tule, tule.
Nei!
ฮะ
Oppilas, minä olen opettajasi.
Joo, sinä opettaja. Sinä olet opettaja.
Minä tosi opettaja.
Allu opettaja, Ama opettaja.
Täällä haisee hyvälle. Mutta kun jos me, me ei pitänyt olla Amanda sun opettajana. Me ei ole mun oppilas. Eikö se pitäisi pitää sanoa? Kaunis. Keltainen, violetti, violetti. Isi pitää, isi, tuu mun taakse.
Kiitos. ลูกปินีนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ลูกปินี ลูกปิน
Oliko nokkanen? Ei kun...
May.
Joo.
May.
Joo.
Wow.
Kaunis.
May.
Kaunis.
Tule.
Tule, tule.
Ok.
Kaunis.
Kaunis.
Wow. Uh, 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 uh. Kiitos. Kiitos. เรากำลังเดินกลับกันแล้วนะคะทุกคน กลับบ้านกันค่ะ อืม เดินค่ะกลับบ้านกันนะคะ คลิปนี้แม่ก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยวไปพาไปเดินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวพาทุกคนไปด้วยกันนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ เมย์ขอฝากทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์และครอบครัวเราด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เหนื่อยมากเลย กลับบ้านกันแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Go.